รีวิวโบรกเกอร์ ICMarkets ดีจริงหรือเปล่ามาดูกันค่ะ โอเคค่ะ จากที่ทางทีมงาน TRADERIDER นะคะ ได้มีการรวบรวมข้อมูลนะคะของโบรกเกอร์ ICMarkets มาเนี่ย ICMarkets นะคะ เปิดให้บริการแก่เทรดเดอร์มานานกว่า สิบหก ปีแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโบรกเกอร์ชื่อดังอันดับต้นๆเลยนะคะ จากประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีเทรดเดอร์ที่เทรดกับ ICMarkets นะคะ มากกว่าล้านบัญชีทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ จากที่ได้ลองศึกษาโบรกเกอร์นี้ดูนะคะ ก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงเลยค่ะ เพราะมีใบอนุญาตจากหน่วยงานชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตบริการทางการเงินของออสเตรเลีย แล้วก็ยังมีใบอนุญาตจาก ไซเซก หน่วยงานกำกับดูแลชื่อดัง แถมมีใบอนุญาตโดย Financial Services Authority of Seychelles ด้วยนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มการเทรดเนี่ย โบรกเกอร์ ICMarkets นะคะ มีให้บริการทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วก็ cTrader เลยค่ะ รองรับการใช้งานได้ทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Web Trader Desktop Android โอ เอส Mac โอ เอส หรือแม้กระทั่ง Automate ค่ะ มาดูประเภทบัญชีเทรดกันบ้างดีกว่านะคะ โบรกเกอร์ ICMarkets เนี่ยเขาก็จะมีประเภทบัญชีให้เลือกอยู่ สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ก็จะมีบัญชี Standard นะคะที่ค่า spread ต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดหก pip เท่านั้น บัญชี Low Spread บัญชีนี้คือไม่มีค่า spread เลยค่ะ และบัญชีสุดท้ายนะคะจะเป็นบัญชี cTrader ค่ะ ที่ค่าคอมมิชชั่นเพียง สาม ดอลลาร์ต่อหลอตเท่านั้นค่ะ มาดูในเรื่องของการฝากถอนเงินกันบ้างดีกว่าค่ะโบรกเกอร์ ICMarkets นะคะก็ถือว่ามีช่องทางการฝากถอนเงินเนี่ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงสามารถฝากถอนผ่านธนาคารไทยได้อีกด้วยนะคะ หรือจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าเดบิต PayPal Neteller หรือว่า Skrill ก็มีค่ะ ซึ่งเทรดเดอร์นะคะก็สามารถฝากถอนเงินได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมเลยค่ะ แถมยังฝากถอนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อีกด้วยนะคะส่วนข้อดีของโบรกเกอร์ ICMarkets นะคะ คือมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆ อันนี้ point หลักเลยนะคะ เว็บไซต์ก็ใช้งานง่าย หน้าเว็บเป็นภาษาไทยค่ะ แถมรองรับการฝากถอนผ่านธนาคารไทย ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยค่ะ รวมถึงเขาได้แยกเงินทุนของลูกค้าออกจากบัญชีของบริษัทค่ะ เงินทุนของเราปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นโบรกเกอร์ True อี ซี เอ็น นะคะ ที่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายไปยังตลาดได้โดยตรงและจากที่ได้ทดลองใช้งานมานะคะ มีระบบที่เสถียรแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือไม่มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จำนวนการฝากเงินขั้นต่ำเนี่ยของโบรกเกอร์ ICMarkets ก็ค่อนข้างสูงค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อย ดอลลาร์ สรุปแล้วนะคะโบรกเกอร์ ICMarkets เนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือนะคะ จากลูกค้าหลายรายมากๆเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงยังได้รับความนิยมในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะคะ ที่มีความเสถียรเราก็รวดเร็วในการส่งคำสั่งเอามากๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะเป็นโบรกเกอร์ที่เป็น True อี ซี เอ็น สามารถส่งคำสั่งซื้อขายไปที่ตลาดได้โดยตรงเลยค่ะ จึงทำให้จุดเด่นนี้นะคะเป็นที่สนใจจากเทรดเดอร์ทั่วโลกเลยค่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะคะที่โบรกเกอร์ ICMarkets ได้รับความนิยมในการใช้บริการเนี่ยก็คือการเริ่มต้นค่า spread ที่ต่ำที่สุดในคู่สกุลเงินหลักค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ ศู ศูนย์จุดหก pip เท่านั้น ในบัญชี Standard และก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากถอนอีกด้วยนะคะ ข้อดีเหล่านี้นะคะทำให้ ICMarkets เนี่ยไม่มีเรื่องของการจัดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่มีโบนัสค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าของ ICMarkets หายไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยต้องการเรื่องของการส่งคำสั่งที่รวดเร็วค่ะ เพื่อทำกำไรได้มากกว่านั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TRADERIDER ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ